คลิปนี้จะมาแบ่งปันการประกอบชิ้นงานเหรียญโปรยทานตะโก้หน้าถั่วเหลืองเข้ากับกระทงนะคะในรูปแบบนี้ เริ่มต้นการทำเราก็เตรียมชิ้นงานมาเลยค่ะ แล้วก็ใส่เหรียญฝั่งที่เป็นรูกว้างแบบนี้ค่ะ และต่อไปนะคะเพื่อนๆก็นำกระทงที่เราพับนะคะ เสร็จแล้วแบบนี้เลย จากนั้นนำกาวร้อนมาค่ะ ยิงเข้าไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งที่เราใส่เหรียญนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นประกบฝั่งที่เรายิงกาวให้เข้ากับกระทงค่ะ จัดระยะตามความเหมาะสมแบบนี้นะคะ ต่อไปเพื่อนๆก็เตรียมถั่วเหลืองมาเลย ในส่วนของถั่วเหลืองนะคะ จะเป็นถั่วเหลืองผ่าซีก จะเป็นถั่วเหลืองของจริง และเราก็ยิงให้อยู่กึ่งกลางเป็นมุมวงกลมแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องยิงเยอะจนเกินไป แล้วก็คว่ำหน้าลงได้เลย ประกบเข้ากับถั่วเหลืองค่ะ กดๆแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาค่ะ แล้วก็จัดตรงส่วนของเม็ดถั่วเหลืองนะคะ ให้ได้ระยะตามมุมที่เราต้องการ จะใช้แหนบใช้ครีมจับหรือว่าขอบไม้บรรทัดนะคะ ช่วยดึงๆกดๆแบบนี้ก็ได้ จะได้ไม่ร้อนมือนะคะ สวยงามแล้วก็ทำง่ายมากๆเลย เม็ดถั่วเหลืองของเราก็จะไม่หลุดร่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ